จะถ่ายคลิป อีเพิร์ดออกไป
ไม่ จะรอกอดแกตรงนี้แหละ เกม ทำเหี้ยอะไร
โอ้เสียง ถามอะไรดิ
มันมา มันมาใช่ไหมวันนี้
ได้
อี
เอ๊ ว้า
ว้าว
ว
มองมองอะไรก็รู้สึกรู้สึกเฉยๆกับหน้าไปหน้าไม่ได้ทีวะ
เอ้ยเอาได้ไงเห็นแล้วเอ้ยและและนั่นใครอ่ะนั่นใคร
นั่นคือนั่นคืออีเพิร์ดเลยฉันไม่ได้เรียกมันมาเว้ยแต่ว่ามันสะเอออยากจะมาเว้ย แล้วมันบอกว่ามันมันมันจะไล่กวนเรา มันจะไล่เกาะเราเว้ย
เออจะไล่จับเราเหรอ
ระวังอีเพอร์ให้ดีสวัสดีน้องๆคนดูด้วยชาวระบบทุกคนพบกับแก๊งอีวอลอีกครั้งแต่ว่าในคลิปนี้เอ็กดีไม่มานะจากว่ามันไปถ่ายซีรีส์ของมันน่ะ
เออใช่แล้ว
อยู่กับเราอีเวนอีนายแล้วก็โลลิที่มาแบบ rare item น้อยๆเขาจะมาทีก็คืออีโลลินั่นเอง
โอ้ อุ้ยอุ้ย
อีนายแกช่วยมองหน้าน้องโลลิแบบมองไปสักนาทีหนึ่งโดยไม่รู้สึกอะไรดิ
มันก็ไม่เห็นมีอะไร
ไม่มีเหรอ
ไม่
เราจะพยายามเลี่ยงมองหน้าไอ้ไอ้หน้าสุดหน้าสุดวิปริตนั่นแล้วกันนะ
แล้ว
อย่ามาในกล้องอย่ามา
แล้วเรา เห็น
อย่า อย่ามา
เห็นหน้าอูเห็นหน้าอูเราตังได้ไหม
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยคนดูที่เข้ามาดูใหม่หรือดูนานแล้วจะได้เป็นกำลังใจให้กับแก๊งอีวอลของเราในการ cast เกมสนุกๆลงช่องต่อออกมาเรื่อยๆอ๋อและก็นี่นันมาสคอตเอามาให้ดูแล้วนั่นก็คือคอมเมนต์ที่ได้รับ pin เมื่อคลิปที่แล้วแล้วได้ไปอยู่ top comment คลิปนี้ก็เหมือนกันเม้นต์กันเยอะๆเลยใครได้ pin จะไปอยู่ top comment นะ
โอ้ใช่แล้ว
Infecting Smile เกมแรก
เฮ้ย เฮ้ยอีเฟิร์สเพิ่งเดินออกไป
อีเพิร์ดอารวาส
อีเฟิร์ส เอ็ก ดี เอ็ก ดี เอ็ก ดี
เกมนี้วิธีเกมนี้วิธีเล่นง่ายๆเลยแก๊งอีวาพวกเรา
ไม่
มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งไว้ระหว่างคนธรรมดาปกติ กับคนที่มันเป็นติดเชื้อยิ้ม เชื้อยิ้มมันจะแพร่ระบาดไปกอดคนนึกกอดคนนี้แล้วคนนั้นจะกลายเป็นเชื้อยิ้มติดอีกทีส่วนคนที่ไม่ได้เป็นเชื้อยิ้มแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองไปถึงเส้นชัย
อ๋อคือวิ่งไปให้เร็วที่สุดเลย
ใช่แล้วและระวังให้ดีไอ้พวกที่มันมันปิดใบหน้าตัวเองไว้แกจะไม่มีวันมองเห็นหน้ามันเว้ยมันมีคนพยายามจะจับก้นฉันหลายคนเลยเว้ย อยู่นี้อยู่นี้เกมมีแต่พวกโรคจิตทั้งนั้นเลยเว้ย
แล้วไปเอามาจากไหนอ่ะ
นี่ไงหยิบจากอีนี่ดิ
ฮะ
เพื่อขวดขวดโหลจะตีแล้วมันจะสตันเว้ยแต่มันจะใช้ได้แป๊บเดียวไอ้ดาบเนี่ยเอาไว้ฟันต่อเนื่อง
โอ้ย
ฟันฟัน
ระวังด้วยนะอีเพิร์อาจจะโผล่จากที่ไหนก็ได้
ฟัน <laughs> ปวดชะมัดเลยเ
โอ้
วิ่ง
ฮ้ย อย่าไปยุ่ง
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเออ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 อีเพิร์ดอีเพิร์ด
โอ้ย
อ้า
ลาก่อนเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยใครก็ได้เออเอ้ยมีคนช่วยฉันแล้ว เปิดบาเรีย
อยู่ไหนกันล่ะเวนจ๋า
อยู่ไหนอ่ะ
เออ
ฉันปลอดภัยแล้วแกเข้ามาในเขตกักกันไม่ได้ เอาเฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยติดเชื้อไม่ใช่อีติดเชื้อ
อ้า
แกเข้ามาพิธีแล้วอีไดแกไม่ควรเข้ามาในนี้เว้ย
ฉันออกไปไหนไม่ได้มันตามมา
โอ้ ย เดี๋ยวทำไมตัวมันโดนดูดออกมาหมดเลย เดี๋ยวดูหน้ามันดิดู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 
อีเพื่อนโดนลุมยำ
อีเพิร์ด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อีเพิร์ดอีเพิร์ด
โอ้โห อีเบิร์ดอีเบิร์ดมา โอ้ยจะบินเลย
เอาเหรอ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 
โอเคแล้วเราไปต่อทางไหนทางนู้นปะเฮ้ย
เฮ้ยบันบันไดลงไปแล้ว
ไปด้วย มันตามมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเร็วอีนายดิไปเร็วดิไปเร็ว
เร็วเร็วเข้า
เออ
โอ้ยโดนกดโดนกดโอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เมื่อกี้มันเฮ้ยนั่นแหละ นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่ามา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเออรีบไปเร็วไปเออ
เร็ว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  อย่านะ
โอ้ย
ว้า เร็วเร็วเร็ว
กินยาความเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
มานี่เร็ว โอ้ยแล้วใครดันเนี่ย
ไม่ไม่เนี่ยพื้นมันเลื่อน วิ่งมาต้องนานมามาพลาดตรงนี้เลยอ่ะช่วยด้วยฉันโดนบอดจับ เออ เอออ่า
เอ ไอ เอ ไอ ยังกลายร่างได้เลยอย่าเข้าไปแค่เข้าไปชนเชื้อยังไม่ได้หรอก
เจ้าจับเจ้าจับโอ้
อีอีเพออีเพอมาถวายตัวให้กับเชื้อ
ย
เออนะแบบมอบมอบร่างกายให้แล้วเหรอ
มันวิ่งไปเหยียบเลยมันถวายตัวให้เชื้ออีเพิร์ด
พิมพ์อะไรอ่ะจงเป็นอะไรอ่ะจงเป็นพวกเดียวกัน
โอ้ ย โอ้ย มานี่โอ้ยเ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 อ้ย safe zone safe zone เออ
โอ้ย โอ้ชุลมุนชุลเกเหลือเกิน
เชื่อทั้ง
มานี่ มานี่เลยมานี่เลยมาไม่คันเรามาแอบกินกันเริ่มรับอะไรดีดีกว่า
เอ้
ไปด้วยเอาด้วย
ย
ไม่โดนโรลีไม่มีหน้า
เอาเอาเอาด้วย
นี่เช็ดหน้าเช็ดเช็ด
เออเลยกลายเป็นเออ ด้วยนะ
มีเด็กเขียนใครทำไม่ดีก็หักคอมันนะ
ก็ให้ไปหักคอคงทำ
โอ้โหเถื่อนมาก
ใครทำไม่ดีก็ไปหักคอมัน
คนมีคนทำก็ไม่หาคอคนท
อืมอ่าเออ อ่า เฮ้ยพวกเฮ้ยพวกเรากำลังสุขขิดเยอะ
มาไหมวะ
ำไม่
มาก่อนทุกคน
อีเพิร์จะทำยังไงอีเพิร์จะตัวรอดได้หรือไม่เมื่อแผ่นดินกำลังจะบีบและไม่สามารถเข้า safe zone ได้เพราะติดเชื้ออีเพิร์จะทำอย่างไร
แล้วพวกเราจะทำยังไง
อีเพิร์จะทำอย่างต่อไป อีเพิร์มีจะตัวรอดหรือไม่
เฮ้ยลุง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 นี่ลุงนี่ลุงนี่ลุงนี่
อีเพิร์ปักไป
ลุงนี่เขาเร็วเขาเร็วเขาเร็ว
ไอ้ไอ้ไอ้
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไอ้
หมอหมอ
อย่าอย่าอีเพิร์มา
อีเพิร์ตตามไปแล้ว ช่วยคอยด้วยไม
ไม่่
ว้า
ซ่อนซ่อนตัวซ่อนตัวหาไม่เจอหรอกไอ้
อ้าวหลุดพ้น โอ้ไปแล้วว้าว
อย่าอย่า อย่านะอีเพิร์
โอ้ฉันมา safe zone ได้แล้ว
ว้ายไหลลงรูฉันไม่ฉันฉันฉันกลัวใครที่สุดฉันกลัวอีเพิร์ที่สุดเลย
อ่า
ไอ้
เออไป
ไอ้
ไปด้วยกันเถอะนะ
ว้ายว้ายอย่านะ
ฉันรอดตายแล้วไอ้ลิงโง่
ทุกคนวิ่งหนีเอาตัวรอด
ไอ้ลิงเก
ไอ้บอสมา
มันมันมองมาที่ฉันอีเพิร์ด
เฮ้ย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 
ไม่ได้กินฉันหรอกอีเพิร์ด
ใกล้ถึงเวลาแล้วอ่ะใกล้ถึงเวลาแล้ว
ฉันจะเห็นมันตายทุกทรมาน
อีบอสบอกนะอะไรอยู่
อีเพิร์ดมาแล้ว
โอ้
แกเข้ามาไม่ได้อีเพิร์ดรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้างรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้างอีเพิร์ด
ย
ฮ่าพวกชายมาชนชั้นสูงคุณจักบอกเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีคนจะกระโดดขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อตัวมันจะต่อตัวขึ้นมา
โดนเลเซอร์ตายกันเองนั่นนักช่องโง่เขาชะมัดเลย
เฮ้ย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 เพิร์จะขึ้นมาแล้วเอ้าเฮ้ยเราต้องรีบไปอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไอ้เฮวเฮวเฮว
วิ่ง
เฮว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 
อ้าวแล้ว
Gang up on people simulator ทำไมในเกมไม่ได้ไม่ได้คนไล่ตีกันวะ
อะไรเนี่ยเกมอะไรเนี่ย
ทรงทรงอย่างแบดเหรอ
โอ้ my god
เอ้ยบอยมาตบไปแกมาไล่ตามฉันมาแล้ว
มาเลย
อย่าฉันมีปืนนะเว้ยเกมนี้ไม่ใช่เกมสังคมดีไม่ใช่สังคมแตกแยกเว้ยเกมวัยรุ่นทรงอย่างแบดเว้ย
แพ้แพ้บ่อย
ตบ ตบ ตบ
อืม
เฮ้ย
ไอ้ยายยายช่วยด้วย
โอ้เจ็บ
อีบอส
ไอ้พวกไล่ผม
ว่าไป เลิกทำตัวบ้าบอดิ
โอ้ my god
ไม่ปืนยิงไม่ออกไม่ปืนยิงไม่ออกเฮ้ยเฮ้ย
ตามกันเป็นแถวเลย
ยี่ ระวังให้ดี เยอะไปหัวโจกที่นี่เว้ยมาเฟียเพิร์ดดิมาเฟียเพิร์ดระวังอะ
มาเฟียเพิร์ด
เกม
เฮ้ยไม่สนใจไปทำงานพิซซ่าเปล่า
เกมนี้ต้องอยู่เป็นเป็นกลุ่มนะเว้ยปกป้องตัวเองนะเว้ยอ๋อ ผู้หญิง
แล้วตบ
เป็นเด็กผู้หญิงแล้วไงอะเป็นเด็กผู้หญิงแล้วไงอะอะอะมาดิ
มาพอดีพอดี โอ้ย อุ้ย
อือ
ว้า
อ๋อ
ว
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
Attack Attack on Titan
โดนไททัน
ไหน
มันไม่ได้ไททันวะตบ
กุ้ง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 แอะ
อ๋อเราเติมเองอะ
ว้า
ล้มแต่ล้มไททันด้วยมือเปล่า
ย
อะไรเขาดูสิ อะไรเลเซอร์และเลเซอร์หกโอเค
เออ
โอ้มันมีปืน
เออตบเอาเหรอ เอฟ ซี เหรอ
อุ้ย
อ้าว อ้าว อ้าว
ทำงานร้านพิซซ่าดีกว่า
อุ้ยพระพระมาอีกแล้ว
ดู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 
เฮ้ยร้านพิซซ่าเหรอไปด้วยไปด้วยไปด้วย
โอ้โห
ทำงานทำงานวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นหาตังค์วัยรุ่นสร้างตัวมีเริ่มจากการเป็นพนักงานร้านพิซซ่าก่อน
เอาผัด ซ่าโอ้ my god มาแล้ว
อีบ้า
เฮ้ยไม่ได้สู
ร้านพิซซ่าอยู่อีบ้า
นี่
ว้า
โอ้ยตายแล้วเลย
หายใจไม่ออก
ดูฉันสิแม่ดูดิ
โล โลลีกระทือโลลีกระทือพระ
เย้
ด้วย ด้วยมันมียายโรคจิตวิ่งตามฉันอยู่
โอ้ยกลับมา
เอ อย่าฉันฉันไม่อยากทำร้ายเด็กอย่าอย่าจะต้องทำอย่างนี้
ไม่สำหรับเกมนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็นอะไรตาย ในเกมมันจะเสียงตบแก้มก้นแป๊ะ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 น้ำอะไรวะนี่เรดบูทิ้งแดง
แป๊บนึงนะเหมือนฉันจำคอมโบฉันได้อยู่
กินทิ้งแดงแล้วทำให้คุณวิ่งไว เอาอีกแล้ว
โอ้ยยิงคอ
เว้นนี่
ไอ้พ่อมันจะปล่อยเสือมีอีกแล้วคืนที่สูงแล้วคืนที่สูงแล้ว
แล้วเร็วเร็ว
โอ้ย
ไม่ขึ้นดันไม่ขึ้น ไม่
อย่า
ไม่ขึ้นเลย
ว้า
ไม่ ไม่คือโอ้ยไอ้บ้า เฮ้ยเฮ้ย
เกิดมาตาย
โอ้ตาย โอ้ตายหมดเลยว่ะ
โหตายกันไปแล้วนาวเลยโอ้โห
ไอ้คนปล่อยยังตายเลย
อะไรนะนั่นน่ะ
กูไม่กูไม่เอ๋อ หมาชิบะใส่เสื้อขาวกูไม่เอ๋อ
มาอีกแล้ว
ฉันรอดว่ะฉันอยู่ในระยะไม่ไม่ไม่ตายอ่ะขอสัมผัสสัมผัสนิดนึงได้ไหม
แล้วฉันล่ะ
โอ้ยหยุดหยุดหยุด
โอ้ย
โอ้ยตายรอบสองด้วย
พูดดีๆไม่ได้ต้องเคลียร์ด้วยกลิ่นเท้าซะแล้ว
ชีส
นี่เป็นแค่อีเพิร์ดแท้ๆวันนี้เลย อ่าฮะจะได้ตัวแกแล้วอีเพิร์ดมีอะไรจะสั่งเสียไหมอีเพิร์ด อย่าเล่นไม่ต้องเล่น
โอ้ ย
ไม่ต้องขัดขืน
น้อยพิซซ่านี่ทำยังไงต่อเนี่ยพระเจ้าช่วยนี่ติดอยู่ที่มือ
โอ้ยมีคนเล่นกระถือ
โอ้
เย่
ยโดนยิง
เย่เย่ไอเย่เย่ มาแล้ว
ฮะไปเพื่อน
มาทันใส่ด้วย
โอ้ย
ไอ้ไรไอ้ไร
ฮะ
เอาอีเบิร์ดออกไปดิ
ทำไงอ่ะ ว้า โดนตบหัวด้วย
ช่วยด้วยโดนอุ้ม
โอเคฉันมาขายไอติมดีกว่า
อุ้มโดนอุ้มมา
มาขายไอติมครับขายไอติมครับมีใครสนใจซื้อไอติมไหมครับ
ผมครับ
ไปซื้ออะไรครับ
ขอ ก่อนตายเอาใครไปด้วยไอ้นี่กัน
อ่าอยู่หน่อยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย เร่งแล้วอ่ะอ้า โอ้ย
ดีเจสวัสดีอะไรอ่ะ
มีใครมีใคร มีใครเห็นอีเพิร์ดปะ
อะไรอ่ะยูโอ
มีใครเห็นอีเพิร์ดปะ
ไม่เห็นเลยอุ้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 ย ไอ้ยังไง บินมาแต่ไกล
จะจะบินเอาซองมาเป่าโดนสอยก่อนล่วงเลย บึกอัพ
บุกอัพโอ้ my god ไหนไหนไหนใช่ไหม โอ้ย
อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ย
ไอ้พวกตัวจิ๋วนั่นอะไรขอดูหน่อยสิ
ประชาชนประชาชนและประชาชนอันน่ารัก
โอ้
โอ้ยยานะ
ย
โอ้
นั่น
ก็ไม่ได้มันเต็ม
มันมันมาไม่ได้แล้วเว้ยเราปลอดภัยแล้วเว้ยแล้วโลกกลับมาสงบสุขรอบเว้ยนี่อันนี้บ้านพวกเรานะเว้ยเราเราเราต่อยเข้าไป
ไม่โฮม
โอ้บ้านแสนสุข
ไม่ เออเอาหายใจแยกกันหายใจหายใจไม่ออกเลยอะ
เออนั่นสิโอ้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่ไม่อยากได้แต่ถามเพิ่มอ่ะ
ขยายขยายขยายหน้าต่างขยายอากาศ
เอ้ยโอ้ขยายโอ้ยไม่เอ้ยอุกกาบาตอะไรข้างนอกอ่ะ
อุ้ยอุกกาบาตไปที่อุกกาบาตเร็ว เร็วอุ้
โอ้ย
โอ้ยของของนั้นเลยอ่ะอุ้ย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 
ย อุ้ย น่ากลัวมาก
อุ้ยอุ้ยตาย
อืออือ
โอ้ย
โอ้ยไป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 ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังเลย
อะไรของเขาอะ
โอ้โหไปซื้อโปรตีน
โอ้ยปังโอ้ยเปิดเปิด
โอ้โห เอามาเอามาโอ้ย อืม โอ้ย
ไม่ ไม่ ไม่
โอ้ไม่โอ้โห
ไม่ ไม่ อย่าอย่ามองอย่าดูดู ดูกางเกงมันนี่
โอ้ย โอ้
มันตัวไปยังไง
ย โอ้ย
อีได้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ว้า ย
เร็วๆเข้าช่วยแล้วมานี่เร็วอ้ว
โอ้ไม่
ออกไป
ออกไป โอ้
โอ้ย
เร็วเร็ว
ไม่ไม่ มันมาแล้วอย่า
ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร
มันจะคว้าอะไรสักอย่าง เป็นแค่อีเพอร์แท้ๆทำไม่รู้ทำตัวไม่รู้ที่ต่ำที่สูงแล้วแล้วยอมแล้วยอมแล้วเหนื่อยแล้วบอกว่าเหนื่อยแล้วโอ๊ยอย่าเพิร์ดฉันโดดจริงนะเว้ยถ้าแกยังไม่เลิกตามต่อ ใครอยากแย่งอีเพิร์ดฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะชอบ ลาก่อน
เกม ทำเหี้ยอะไร
โอ้ยยัง โอ้หน้าคนละคนทอง
โอ้ my god น่ากลัวเวอร์